ครับวันนี้จะพามาเล่นเกม Happy Wheels กัน เอาเดี๋ยวก่อนนะ H Happy Wheels นะฮะกดเข้าไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องภาคสี่ภาคอะไรก็ได้ นี่ก็จะมีของลงฟรีด้วย เอาคลิกเข้ามา เป็นโฆษณานะ นี่ นะ โอเค คลิกที่เพย์ไม่ออก มาตรงนี้ โอเค โอเค ออก นี่ออก กดผิด มา มา โอเค มาครับ ลุยกัน โอ้โห เสียบตูดเลย แต่แรกเสียบตูดแล้วอะ ออกไป โชโอ้ เจ็บตูดมาก แต่ด่านนี้ดูไม่ work ด่านนี้มันดูไม่รอดแน่ เอาตายแต่แรกแล้วเหรอ โอ้วัด ใครสร้างแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาด่านนี้แล้วกัน มา ไม่ครับนี่นะ โอ้โหโอ้โหโอ้ เป็นสิ่งที่ไม่อยากจะคาดฝันนะ ท่าน เอาใหม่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  แล้วกดอ๋อถูกแล้วโอเคเริ่ม ไปเลยฮูปคิว เอาใหม่เลย เอาใหม่เลยมันยากมากเลยนะจอร์ดด่านนี้ โอเคเอามันยากมากจริงๆนะทุกท่าน เออเนาะมันยาก เอาตะแกเนี่ยแหละ โอ้รับประกันความตายอย่างเดียวเลยนะเนี่ย เนาะ เอางั้นก็เอ้ยเดี๋ยว ด่านนี้แล้วกันด่านนี้แล้วกัน มา ด่านเดิม รอบนั้นผ่านไปได้ยังไง มามา เอาอย่างอื่นก็ได้ มาฮัลโหลกาย วันนี้วันนี้ลุงเอารถไถยามาด้วยนะ ลุงมันเป็นรถไถยาไม่ใช่รถไถคน ก็เอาคนมาให้ลุงไถทำไมอะ แม่นโอ้โหลุงขับรถยกล้อแล้วกัน อือหืออือหือโหดร้ายอ่ะ นี่ ดู โอ้โหทำอะไรนะสองคนนั้นน่ะ แล้วดูลุงนี่ ลุงแกนี่โหดร้ายเหลือเกิน ไปไปโอ้โหโอ้โหไถโอ้โอ้ไถนา ไถนาแล้ว วันนี้ติดอยู่ในสมรภูมิหนึ่งนะ ดีดตัว คนลงเขาเครียดเลย เอ้ยขึ้นขึ้นขึ้น อ่าเอียดชอน จอนให้ตายเถอะโรบิน โอ้โหโอ้ย ไม่รอดสักทีอ่ะ อือหืออือหือ นี่คือวิธีของที่เชียงช้าที่เป็นเต่า